อาหารเย็นวันนี้นะฮะ ก็ ประมาณหกโมง ทุ่มหนึ่งประมาณนี้ ทุ่มครึ่ง อันนี้เป็นอ่าไข่แล้วก็ ลวน ขั่วเขาจะเป็นยังไง ขั่วใส่อ่าใส่ไก่แล้วก็ใส่หมูแล้วก็ใส่ อ่า เอียงอะไรนี่ นั่นแหละค่ะพี่น้องใส่ไก่ใส่ไข่ กินกับน้ำจิ้ม หมากระทุหมูกระทะ นี่อันนี้เก็บก็เปรียบเสมือนว่าเป็นซุกี้แล้วกัน แซ่บ อะไรก็ได้ อาหารเย็น ไข่สามฟองแล้วก็มีหมูชิ้น แล้วก็มีไก่ ไก่ชิ้นเนื้อไก่เลยพี่น้องเนื้อไก่เนื้อหมู มีเนื้อเปื่อยน้อยนึง อืม มีน้ำจิ้มคือชนะเลิศ อืม ใส่ถั่วงอกแล้วก็ใส่ คะน้า เอาไปคั่ว คั่วใส่กับน้ำ เป็นสุกี้แห้ง แต่ไม่ได้ใส่เส้น ใส่ลูกชิ้นพร้อม อืม อร่อย น้ำจิ้มสุกี้แบบ มีกระเทียมด้วย อยากทานนิดหน่อย <laughs> มากินด้วยกันนี่ ไม่ได้ใส่โหระพา อืม อืม ช่องห้อง เมนูไหนก็ตามถ้ามีน้ำจิ้มผิงชอบมาก เมื่อเช้ากินไข่ตัวไป <laughs> ถ้าวันไหนที่ได้เข้าตลาดก็จะไปซื้อมาไว้อยู่ชอบกิน มีเนื้อสดด้วยนะลืมบอก เนื้อสดเนื้อเปื่อย อืม ไม่ได้ว่าเฮลตี้อะไรมากมายนะครับ คิดเมนูไม่ออก เส้นแก้วก็มี เนื้อเปื่อย วัตถุดิบจากร้านยาย่านี่แหละ อืม วิ่งใส่กระเทียมเจียวเข้าไปด้วย หอม เน้นเนื้อสัตว์ เปลืองน้ำจิ้มพี่น้อง ชอบกินน้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มหมูกระทะ ถ้าใส่โหระพาเข้าไปนี่หอมเลย การันตีความแซ่บ ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ย มันจะอิ่มไวแล้วก็อยู่อยู่ท้องนานนะฮะ นี่ก็เริ่มอิ่มแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะ กินคำใหญ่ด้วย เวลาหิวหิวสิลอง อืม มากินมื้อเย็นด้วยกันค่ะ ผิงกิน ไม่เป็นมื้อนะ แต่ จะพยายามกินมื้อแรกสิบโมงเป็นต้นไป เก้าโมง ไปจนถึงสิบโมงเนี่ย จะเป็นกาแฟดำไม่งั้นก็เป็นชาเขียว ชาเขียวมัทฉะค่ะ แต่ตั้งแต่ตื่นนอนอ่ะจะตื่นกี่โมงก็ช่างก็จะจะพยายามจิบน้ำกินน้ำเรื่อยๆจะประมาณนั้น มื้อแรกจะเริ่มที่สิบโมง สิบโมงเป็นต้นไปบางทีก็สิบโมงครึ่งแล้วแต่ว่าเรามีงานเยอะงานน้อย อืม แต่จะไม่แต่จะไม่หลุดนี้ กินสิบโมงปุ๊บก็บางทีก็ไปกินอีกทีก็บ่ายเที่ยงแล้วแต่มีเวลา บางทีก็หยิบนู่นหยิบนี่เข้าปากบ้างค่ะ กินไม่เป็นมื้อหรอก บางทีก็ปิดร้านค่อยได้กินมื้อเที่ยงอะไรเงี้ย อืม แต่จะพยายาม พยายาม ให้ไม่เกินสองทุ่มนะ เวลาตั้งใจที่จะไม่เกินสองทุ่มนะมันก็จะมีแบบเพื่อนชวนกินนู่นชวนกินนี่อยู่ตลอด ที่บ้านกินหมูกระทะบ้างอะไรเงี้ย ไอ้เราก็อ่ะเอาซะหน่อยอะไรเงี้ย อืมมันก็ขึ้นอยู่กับใจตัวเองค่ะ ว่า เออเรามีวินัยไหมพิงเนี่ย ไม่ได้แบบเด็ดขาดขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยที่จะกินแหลกกินทุกอย่างอะไรขนาดนั้นนะ อะไรที่มันจอยๆได้แล้วก็โอเคแล้วก็ จอยในแบบที่มันมี limit นะ ไม่ซีเรียสอาจน้ำหนักอาจจะลงช้าแต่ก็ลงน้อยแต่ลงนะอะไรประมาณนี้ลงช้าแต่ก็ลงอยู่ นะฮะ อืม อิ่ม อืมสะอึกแล้ว อืม ก้านคะน้า ขอคำหนึ่งแล้วกัน อืมไข่ เห็นก้านคะน้าแล้วน่ากินมาก อืม เคี้ยวโดนกระเทียม ประมาณนี้อ่ะ ไปละ อันนี้ ถ้ากินไม่หมดก็ผิงจะชอบใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้า ไม่งั้นก็ รอตัวนี้ย่อยแล้วก็นั่งกินเรื่อยๆให้มันหมดจานเพราะว่า ถ้าค่อยๆเคี้ยว แล้วก็ค่อยๆกลืนแบบว่า ใช้เวลาสักสองชั่วโมงเนี่ยจานเนี้ยหมดหมดแน่นอนอืม ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Love you อันนี้กินต่อในตอนเช้าเพิ่มไข่เยี่ยวม้าหนึ่งฟอง ยังก่อน
ร่วมกันอยู่แบ่งร่วมมาเสา
หิวว่าลงมาสอบ
ผักเลยหลาย
อ๋อเออ
ตะเกียบได้ไหม
อันนี้ส่งออเดอร์
สอนอยู่หูก็มีนะ ถ้วยถ้วย
มื้อเช้ามื้อเช้า ที่เหลือจากเมื่อวานนะ เพิ่มไข่เยี่ยวม้า